สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอาทิตย์ วันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าตื่นมา ตื่นตื่นมาแต่เช้าครับ วันนี้ผมทำสไลด์แผ่นเดียว เท่านั้นนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนั่งคิด จากแผ่นกระดาษว่างๆเติมนู่นเติมนี่จนเต็มไปหมดเลย รวบยอด แทบจะเรียกว่าว่าจากความคิดทั้งหมดที่ที่ทำ Smart City มา กี่สองปีนะครับสองปี แล้วมันยังลากเอาคอนเซ็ปต์ ของตลอดชีวิตการทำงานผมมาอยู่ในนั้นเลยนะ นะครับ ก็อาจจะเป็นโครงสร้างของ ของบริษัท consult ทางด้าน Smart City ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ก็นำเสนอให้เพื่อนๆ แล้วก็ partner ได้ดูกัน นะครับ แล้วอาจก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการ ทำมาตรฐานในมุมมองนั้นด้วยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ว่างๆก็ไปนั่งดูลูแปงครับ ลูแปง หนัง ฝรั่งเศส <coughs> นะครับ สงสัยลูกชายผมก็คงจะดูจบไปแล้วเหมือนกัน เพราะดูลูกชายผมเป็นคนบอกว่าจะออก part สองมา เดี๋ยวว่าต่อ part สามนะครับ สิ่งที่ที่ผมมองเห็นเลยก็คือ ในยุโรปเนี่ยมันมี มันมีจริงจริงๆเวลาไปยุโรปเราก็จะเห็นมัน mix กัน ตะวันออกกลางคนผิวดำอะไรต่างๆนะครับ แต่ในภาพยนตร์เนี่ยนะครับเราเราเราจะเห็น inter interrace กัน ก็คือการข้ามสีผิวกันในการมีครอบครัว หรือการแต่งงานกันอะไรทำนองนั้น แล้วความสัมพันธ์ระหว่างข้ามข้ามข้ามเชื้อชาติกัน มากกว่าในอเมริกานะผมว่าในความรู้สึกผม เราก็เห็นผมผมชื่นชอบการทำหนังของ ของฝรั่งเศสกับของสเปน ผมรู้สึกว่าก็โอเค ก็จบไปก็สั้นๆ แล้วห้าหกตอนมั้งสนุกดีครับ เราก็เลยนั่งดูข่าวไประหว่างระหว่างที่ผมดูหนังใน ในปารีสนะครับ ใน ลูแปงเนี่ย แล้วผมก็เห็นสะพานเห็นแม่น้ำเราก็เห็นฉากของ ของคลองหรือแม่น้ำเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นคลองนะมันมันมันไม่ได้ใหญ่เท่าแม่น้ำแต่มันมีตลิ่งข้างบนแล้วตลิ่งข้างล่าง แล้วก็มีคนเดินมันจะมีฉากเดินอย่างเงี้ยประจำแล้วก็จะมีไฟ ผมแม่งนึกถึงไอ้ต้นเสาไฟกินนารีอ่ะ แล้วผมก็มานั่งนึก ผลงานของท่านประยุทธ์คือคลองโอ่งอ่าง เฮ้ยผมว่านั้นก็โอเคนะ แต่คลองโอ่งอ่างมันเล็กไป นู่น ไปทำในแม่น้ำเจ้าพระยานู่น ผมจำไม่ได้ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายใดที่ที่พยายามที่จะสร้างเส้นทางเดินของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เป็นพับลิกอ่ะ แล้วก็มีการต่อต้านกัน นะครับ ว่ามันมีการต่อต้านกัน เขาบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการทะเลาะกันนะนะแล้วก็แล้วก็ผมจำได้ว่ามัน ผมว่าน่าทางทางพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยน่าจะเป็นคนออกแบบเรื่องเส้นทาง แล้วก็มีการต่อต้านจากอะไรต่างๆมา แต่จริงๆผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่ามัน มันเป็นผลประโยชน์ของ Public ที่มันเกิดขึ้น ทุกคนสามารถที่จะ access พื้นที่โดยเฉพาะในเมือง แต่พอเอิญมาเห็นบอกว่า ไอ้แหล่งที่อยู่ตรงนั้นมันมีอารยธรรม เฮ้ยมันสำหรับคนกลุ่มเล็กๆ แต่ถ้าเกิดมันสามารถสร้างได้เนี่ย แต่ตอนนั้นด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ผมเห็นว่ามันเป็น public access แล้วทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้ ผมก็เห็น ใน ในนครสวรรค์ริมแม่น้ำนครสวรรค์เขาก็จะทำเป็นพื้นที่ ริมตลิ่งสองข้างฝั่งตรงนี้ไอ้ พื้นที่สองแม่น้ำมันจดกันเขาสร้างอยู่สวยงามเลยเป็นอะไร เป็นแลนด์มาร์คของนครสวรรค์ไปละ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันน่าจะเกิดขึ้นในกรุงเทพอีกหลายๆแห่ง นะครับ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ของโรงแรม ไม่ใช่เป็นพื้นที่ของห้างอย่างเช่นอะไรพารากอนไม่ใช่พารากอนไอคอนสยามซึ่งพูดตรงๆนะผมเองก็ยังไม่เคยไป ถูกไหมครับเออจริงๆมันควรจะมีพื้นที่ที่เป็น Public ที่ทุกคนสามารถที่จะ access เข้าถึง แล้วจริงๆมันก็ไม่ควรจะเป็นพื้นที่ของ ร้านอาหารอย่างเช่น ร้านอาหารของเปิ้ลนาครที่ไปเช่าเป็นเป็นล้านบาทต่อเดือนอย่างเงี้ยเรานั่งชมวิวสวยๆผมก็เคยไปนั่งแถวๆนั้น ผมว่าเนี่ยคือมันเป็น Public Value ที่ City เนี่ยมันต้องคำนึงถึงว่า มันเป็นเส้นทางพื้นที่ให้คนได้ พักผ่อนหย่อนใจ นะผมผมผมไปใน เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมจำได้ผมไป เมื่อเร็วๆนี้มั้งสองสามปีที่แล้วเซี่ยงไฮ้โอ้โหผมว่าสวยงามนะทุกคนสามารถเดินไอ้ ไอ้ริมริมแม่น้ำอะไรสักอย่างแม่น้ำเพร์ล Pearl River ประเทศประเทศไทยไม่เคยมี ทำไมประเทศไทยไม่เคยมี สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือไอ้ public value นะ citizen value ผลประโยชน์ของประชาชน ผมก็ดูดูรายการอะไรวะ รายการจริงๆผมก็ไม่ได้มาเกล่าวจะมาเล่าข่าวนะเพราะว่า เล่าข่าวไปก็ไม่มีประโยชน์ทุกคนก็เล่ามาเยอะแล้วแล้วผมก็ไม่ได้วิเคราะห์ข่าว ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าที่นั่งวิเคราะห์ผมก็รับรับฟังแล้วก็ พยายามดูที่ว่ามันมีอะไรที่มันจะเอฟเฟกกับ กับงานที่ผมทำอยู่เท่านั้นเองแล้วผมพยายามทำงานผมให้ดีที่สุด แล้วงานผมก็น่าจะลิงก์ไปกับประโยชน์ของส่วนรวมให้ได้มากที่สุด ถูกไหมครับแล้วจริงๆผมว่า Smart City เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หัวใจหลักเนี่ย มันควรจะอยู่ที่ มหาดไทย มันควรจะอยู่ที่ โฟกัสไปที่ประชาชนไม่ใช่เทคโนโลยี นะครับประชาชนก็จะมีแต่ว่าประชาชนก็แยกออกจากเทคโนโลยีไม่ได้ มันก็มีประชาชนมี institution แล้วก็เทคโนโลยีผมผมว่า factor ของ Smart City ที่มันเป็นตัว drive ตรงเนี้ย มันคือสามอัน แต่เราเราไปโฟกัสที่เทคโนโลยีมากจนเกินไปมันควรจะโฟกัสที่ institution แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยใช้เทคโนโลยี ทุกวันนี้เราทุ่มไปกับเทคโนโลยีมากจนเกินไป สุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่ได้เห็นประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนนะ พอดีผมฟังรายการคุยให้คิดเอ้วันนี้ผมฟังก่อนฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้ นะครับหรือฟังเมื่อเช้า ผมจำไม่ได้ละ <laughs> แต่มันมีข้อคิดเห็นว่า เอ๊ะทำไมวัคซีนมันมีอยู่หลาย หลาย host หลายเจ้าภาพมา ไม่ว่าจะเป็นสบคไม่ว่าจะคือจริงๆเป็น single command ก็จริงแต่ว่าไม่รู้สึกว่าจะมีหลายหลายๆเจ้าภาพกระทรวงแรงงานกระทรวงคมนาคมอะไรต่างๆ แล้วก็พรรคแต่ละพรรคก็ ก็ออกมาเอาหน้านองนั้น คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ผลประโยชน์ของการฉีดวัคซีนเนี่ยมันตกอยู่กับใคร ตกอยู่กับประชาชนหรือเปล่า ถ้ามันจะตกอยู่กับประชาชนเนี่ยนะ มันใช้หลักสูตรเหมือนกับที่ทหารใช้ แต่ไม่ใช่ทหารไทย ผมยึดถือเป็นครูผมเลยคือ ดี โอ ดี นะครับสูตร เค พี ไอ สามตัว Better Faster Cheaper เนี่ย มาจาก ดี โอ ดี ผมเชื่อวันนี้เขายังคงอยู่ และอันนี้มันเป็น motto ของการจัดการโลจิสติกส์และ supply chain เลย นะครับ Better Faster Cheaper วันนี้เราได้ Better Vaccine หรือเปล่า วันนี้เราฉีดวัคซีนได้ faster ไหม แล้วด้วย cheaper ไหม นี่คือในมุมโลจิสติกส์แล้วก็ supply chain ถูกไหมครับหนึ่งเราก็ไม่ได้วัคซีนที่ better แล้วเราก็ไม่ได้วัคซีนที่ faster แล้วด้วยต้นทุนมหาศาล ต้นทุนเวลาไม่ faster นะครับต้นทุนความ cheaper ก็คือ ไม่ไม่รู้ต้นต้นทุนของการที่จะเอาตัวเองไปฉีดวัคซีนหรือมีความเสี่ยง คือทั้งหมดเนี่ยมันไม่ logistically เลย ทั้งทั้งที่เป็น single command หรือว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ของผู้จัดการ ไม่เป็นผลประโยชน์ของรัฐบาลเอง โดยโทที่ไม่คำนึงถึงไอ้ปลายทางอะนะเหมือนกับการจัดการโลจิสติกเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่ที่ลูกค้าจะได้ เพราะถ้าคุณไม่สร้างประโยชน์ให้ลูกค้าได้ คุณก็ลูกค้าพร้อมที่จะจ่าย ถูกไหมเช่นเดียวกันรัฐบาล ถ้ารัฐบาลคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน สิ่งที่รัฐบาลจะได้ก็คือความเชื่อมั่นกลับคืนมา คุณใช้เงินซื้อความเชื่อมั่นไม่ได้นะ คุณเอาเงินไปเยียวยา คุณจะเยียวยาไปสักเท่าไหร่ แล้วเงินก็หมดไป แต่ถ้าเกิดคุณสร้างความเชื่อมั่นด้วยการฉีดวัคซีน แล้วคุณคิดว่าวัคซีนคือตัว driver ที่สำคัญที่จะทำให้เขากลับมีชีวิต การมีชีวิตนี่ไม่ใช่หมายความว่ารอดปลอดภัยจากช่วงโควิด แต่เขามีชีวิตที่เขาสามารถทำมาหากินได้ เขาจะจำลุงตู่เขาจะทำประจำพรรคพลังประชารัฐจำรัฐบาล แล้วเขาก็จะลืมพรรคก้าวไกลไปลืมพรรคเพื่อไทยไปทำไมท่านไม่คิดอย่างนี้ถูกไหมทำไมท่านคิดสั้นหรือว่าเฮ้ยเอาแค่ ตรงนี้ผลประโยชน์ตรงนี้ ผลประโยชน์ตรงนี้ กว่าผลประโยชน์ที่แท้จริงเนี่ยมันจะตกไปถึงประชาชนเนี่ย คือถ้าถ้าเท่าที่เฝ้ามองดูเนี่ย มันเห็นเด่นชัดเลย ว่าการบริหารจัดการ Single Command เนี่ย มันไม่ได้ยึดถือเอา requirement เป็นตัวตั้ง มันมีระบบที่ดี ประเทศไทยผมเชื่อว่ามีระบบที่ดีนะ เพราะว่าผมก็ผ่านการรับการฉีดวัคซีนที่พระจอมเกล้าลาดกระบังมา ผมเชื่อว่าระบบก็น่าจะคล้ายๆกัน หลังจากผมฉีดที่พระจอมเกล้าเสร็จปุ๊บหมอพร้อมขึ้นเลย คือระบบเรามีระบบที่ดีอย่างหนึ่ง แต่ประเด็นคือการจัดการของของผู้จัดการ Logistic Leadership ของผู้จัดการ เวลาพูดถึง Logistic ตึงปุ๊บเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของการขนส่งอย่างเดียว แต่ประเด็นมันต้องย้อนกลับมาว่า เฮ้ย คุณเข้าใจ demand characteristic หรือเปล่า คุณเข้าใจถึง requirement หรือเปล่า แล้วคุณ planning ต้นตอคือ procurement อย่างไร นั่นคือจุดเริ่มต้นของ logistic flow แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มต้น logistic flow procurement น่ะ เฮ้ย สถานการณ์ภาวะฉุกเฉินของคุณน่ะ คุณประกาศมาหนึ่งปีแล้วอ่ะ แต่คุณไม่ได้ act แบบภาวะฉุกเฉินไงแล้วคุณ act แบบเป็นภาวะเคยชินภาวะปกติ ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน ทุกวันนี้ทุกคนก็ทำให้เกิดสภาวะที่ไปได้ไม่มีวัคซีนฉีดแล้วเลื่อนอะไรต่างๆโอ้นี่มันเห็นเด่นชัดเลยว่ามันไม่โลจิสติกเลย แต่จะบอกว่าเรามีระบบที่ดีกว่าประเทศอื่น ไม่จริงจะบอกว่าเรามีระบบที่ต้องให้ สี่สิบ คนมานั่งเขาเรียกว่าอะไรอะนั่งเฝ้าอาการ สามสิบ คนดูมัน caring จริงๆอ่ะตอนที่ผมไปฉีดวัคซีนผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมฉีดชิโนแวค แล้วผมก็ไม่ได้รอว่าต้องอะไร วันรุ่งขึ้นผมก็วิ่งออกกำลังกายตามปกติแต่ผมรู้สึกว่าผมง่วงๆแค่นั้นเอง ก็โชคดีครับผมต้องบอกว่าโชคดีว่าที่ผมไม่เป็นอะไร แต่ก็ยังดีนะครับภรรยาผมก็ ก็อุตส่าห์ไปเป็นเพื่อนตอนฉีดวัคซีนเผื่อว่าผมจะขับรถไม่ได้หรืออะไรสักอย่างซึ่งจริงๆไม่มีอะไรเลย แต่ก็ดีใจที่อย่างน้อยก็มีคนไปเป็นเพื่อน ตอนภรรยาผมฉีดผมก็ไปเป็นเพื่อนเธอเหมือนกันผมก็ขับรถให้ ก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีอะไรแต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไร เพราะเราก็อยู่คาบเกี่ยวกันระหว่างคนหนุ่มกับคนแก่นะครับเพราะว่าเราเป็นคนหนุ่มไปปลายคนแก่ต้นๆอะไรทำนองนั้น ฉะนั้นวันนี้ ผมเชื่อว่าผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการบริหาร จัดการสาธารณะ นะครับไม่ว่าจะเป็นซิตี้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นพลเมือง ฉะนั้นในยุคต่อๆไปเนี่ยนะครับ มันจะมีการเลือกตั้งใหม่ นะครับจะเลือกตั้งคนใหม่เข้ามาเนี่ยต้องเลือกพรรคที่ กระทำไม่ใช่พูดกระทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน เป็นหลัก แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ